เลย ส่วนใหญ่ที่ทำนั้นมันเป็นมิจฉาสมาธินะ ที่ถูกมันเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ลักษณะของจิตที่ทรงสมาธิที่ถูกต้องจากการทำฌาน กับจิตที่ทรงสมาธิที่ถูกต้องจากการที่มีสติรู้สภาวะนะ เหมือนกัน นะเป็นตัวเดียวกันเลย เพียงแต่ว่า ถ้าผ่านฌานมานะ จิตที่ทรงสมาธิตัวนั้นจะแข็งแรง จะเกิดได้ยาวเกิดซ้ำๆๆนะ ได้ยาวหลายวัน แต่ถ้าใช้วิธีของเราเนี่ยมันเป็นพวกแบตคุณภาพต่ำ สมาธิของเราก็อยู่ไม่นานเดี๋ยวก็เสื่อมอีก เมื่อเราเจริญสติปัฏฐานให้เนืองๆไว้นะ แล้วทุกวันเวลา มีเวลาเมื่อไหร่ไม่จำเป็นต้องก่อนนอนหรอกก่อนนอนบางทีก็หมดแรงแล้วฟุ้งซ่านทั้งวัน มีเวลาตอนไหนนะ เราก็พัฒนา สมาธิของเราตอนนั้น อย่างหลวงพ่อทำงานอยู่สภาความมั่นคงงานเครียดนะงานหนักงานเครียด ยุ่งกับข้อมูลยุ่งกับคนมากมายยุ่งกับหน่วยข่าวยุ่งโน้นยุ่งนี้เยอะแยะไปหมดนะ เวลาทำงานนะหัวหมุนติ้วติ้วติ้วเลยต้องคิดมากอ่ะ นะคอมพิวเตอร์ยุคนั้นก็ยังไม่มี ข้อมูลนะต้องจำเอา เพื่อจะมา วิเคราะห์ เรียงร้อยข้อมูลขึ้นมาให้เป็นระบบระเบียบอะไรเงี้ย ใช้กำลัง นะใช้กำลังมากเพราะหัวหมุนติ้วๆเลย หลวงพ่อใช้วิธีเบรก นะ พอมีจังหวะเช่นเราคิดงานตรงนี้เสร็จแล้วนะโอเคเบรกตัวเอง สักชั่วโมงเบรกตัวเองเดินไปห้องน้ำ ตอนที่เดินลุกขึ้นมาเนี่ยนะ รู้สึกร่างกายตรงนี้ดูจิตไม่ได้แล้วหัวหมุนติ้วๆเห็นร่างกายขยับ นะเวลาจะลุกนะหลวงพ่อเห็นนะมันขยับมือก่อนนะทุกที่เลยเพราะมันเก้าอี้มันเป็นอาร์มแชร์อย่างเงี้ย ขยับ พอขยับมือแล้วตัวถึงจะลุกขึ้นมานะแล้วค่อยเดิน เนี่ยเห็นร่างกายมันเคลื่อนมา ลุกขึ้นมานะเห็นร่างกายมันเดิน เห็นร่างกายมันไปยืนฉี่นะ พอมันฉี่เสร็จนะสบายใจแล้วเพราะว่ามันรู้สึกกายมาช่วงหนึ่งจิตมันเริ่มมีกำลังแล้ว มันก็เห็นจิตได้ นะ ตอนเดินกลับมาเนี้ยกลับมาที่โต๊ะทำงานเนี้ยดูจิตกลับมาได้แล้ว นะ กินข้าวกลางวันเสร็จ หลวงพ่อก็ไม่เมาหมอยเสียเวลานะ กินข้าวกลางวันเสร็จหลวงพ่อก็ไปเดินไปวัดใกล้ๆที่ทำงาน ตอนนั้นทำงานอยู่ในทำเนียบรัฐบาล มีวัดสองวัดที่อยู่ใกล้ที่ทำงานนะ คือวัดโสมนัสวิหาร ข้ามคลองพดุงมา อีกอันหนึ่งวัดเบญจมบพิตรนะตัดผ่านกพ.ไป นะ สองวัดเนี้ยระยะทางพอดีพอดี กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินไปที่วัด ไปถึงวัดก็ไปไหว้พระไม่ได้เข้าโบสถ์หรอกไม่มีเวลาแล้วก็ยกมือไหว้หน้าโบสถ์แล้วก็กลับ คนเขาถามว่าไปทำอะไรเดินทุกวัน ถ้าหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อเดินจงกรมนะมันว่าเราบ้า นะเพราะในโลกนี้เต็มไปด้วยคนบ้า เราไม่บ้าด้วยมันว่าเราบ้า หลวงพ่อบอกหลวงพ่อเดินไปไหว้พระเขาก็แค่ขำๆนะ ถ้าเอ้ยนี่ชอบไหว้พระ นะจะเป็นตาเถนหรือไง ถ้าบอกว่าเดินจงกรมแล้วก็เรื่องเยอะไม่พูดหรอก เนี่ย เดินไปเนี่ยนะ มีเวลาว่าง 20-30 นาทีนะเดินไปเดินกลับ เนี่ยคือการฝึกเจริญสตินะ ถ้าสติถูกต้องสมาธิก็เกิดขึ้น นะ ตอนเย็นตอนค่ำมีเวลา แล้วก็ทำในรูปแบบ ก็ทำสมาธิที่ต่อเนื่องยาวนาน มากกว่าตอนกลางวัน นะ เนี่ยค่อยๆฝึก มีเวลา5 นาที10 นาทีอย่าทิ้ง เจริญสติเข้าไปเลยถ้าเจริญสติไม่ได้จริงๆท่องพุทโธพุทโธไปก็ยังดี ดีกว่าปล่อยให้จิตฟุ้งซ่านคิดโน่นคิดนี่ จิตที่คิดมากนะจะหมดกำลังนะ จะไม่มีแรงหรอก เพราะฉะนั้นกลางวันนะฟุ้งฟุ้งฟุ้งทั้งวันเลยทีแรกก็ฟุ้งเรื่องงาน หมดจากเรื่องงานก็ฟุ้งเรื่องอื่นคุยกับเพื่อนคุยเรื่องโน้นแฟชั่น ดาราละครเรื่องโน้นเรื่องนี้ไปเรื่อยนะ หรือจะไปเที่ยวไหนอะไรนะฟุ้งฟุ้ง ตกค่ำจะมานั่งสมาธิแล้วจะมาบ่นนั่ง